โหตึงเลย ไอ้เบลเมียมึงกับพี่อ่ะ
ไอ้
อะไรสิ
พี่ก็วน
ดีนะยังได้ยินแผ่วๆ
พี่ก็วนอยู่แต่กับเมียมัน
อะไร
พี่ได้ยินที่หนูพูดไหมเนี่ย
อะไรคะ
ได้ยินไหม
อ๋อไปโคราชจ้ะ
พี่
ก็เป็นพี่น้องกับไอ้ลืม
พี่ พี่เขาหนูหนูกับพี่ต้องเป็นแฟนกันแล้วนะ
อ๋อพี่อยู่นา กลางทุ่งนาเลยในป่าใหญ่
กลางทุ่งนา จะอยู่ในกลางทุ่งนาหรือในป่ากันแน่
แล้วไปกินข้าวไหมเนี่ย
หืม
ไปกินข้าวกันไหม
โอ้โหเข้าก็เข้าจ้ะเข้าก็เข้า
ระวังนะมึงอยู่กับไอเนี่ยกูว่ามึงตาย
กูไม่ฮักกลางเลยเดียวว่าไม่ได้ยินเลยอ่ะ
โอ้นี่มันตึงของแท้ ไอเนี่ยตึงแน่
พี่ไปเกิดเลยล่วงหน้าเลยปะ
อะไรคะ
ล่วงหน้าไปเลยปะหนูก็กลัวอยู่
เดือนแปดขึ้นแปดค่ำพี่
โอ้ย อันนั้นมันเรื่องผีเสื้อทอง
ไปตามมา
แล้วจะเสียใจ
ไม่เสียใจ
เสียใจจ้ะ
ไปแต่งงานกับ นายแฉะ
รู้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 แต่ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังแค่นั้นแหละ
ใครจะไปเสียใจ
ใครจะเสียใจเธอนั่นแหละจะเสียใจร้องห่มร้องไห้หาฉัน
ไปที่ชอบที่ชอบเลย
พี่ชอบอะไรเป็นคนไม่ใช่วิญญาณ
รูปร่างเหมือนวิญญาณ
รูปร่างรูปร่างก็ใช่ก็คือคนสวยคนหนึ่ง
ดีแล้วอยู่คนเดียวเลยดีกว่า
อะไร
ปวดหัว
ปวดหัวก็ไปกินยาพาราสิ
ฉัน ดีแล้วที่ยกให้แฉะไปอ่ะ ไม่ต้องแต่งงานกับคนแบบนี้
ครับ
เฮ้ย ข้าวสวยไหม ข้าวสวยร้อนๆไหมกินกันลำไยปะ เป็นไรนะ
นี่เขากินกินกิน กินอย่างก็เป็นวันสุดท้ายของเขาเนี่ย
เลิกกินเลย
ไอ้ได้ยินแล้วไง
ได้ยินแล้วโอ้ไม่ตึงแล้ว
เอ้ย กูถามจริงๆนะที่คนดูเขานั่งอยู่กันเยอะเนี่ยเราเล่นกันดีหรือเขารอรถมารับวะ
แล้วเล่นก็ดีแล้วเล่นก็ดี
อ๋อเหรอ
เฮ้ยแต่แปลกนะว่าเราสองคนเจออีดงเนี่ยแล้วคัน
ขานดิ
ทำไมพวกท่านไม่คันน่ะ
ก็เนื้อคู่มัน
จะไปพูดดังไม่ใช่หรอกใครจะไปเป็นเนื้อคู่กับผู้
เนื้อคู่ดำดง ก็ไม่
ก็ฝ่าบาทไงเนื้อคู่
หญิงรูปนั้น อย่าพูดดังไป
พอหม่อมฉันเจอกันเนี่ยไม่
ฝ่าบาทดำรงสวยแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะแฉะ
ดำรงสวยแล้วพระเจ้าข้าหม่อมฉันพามาให้
เดี๋ยว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ก็
ทำไมถึงสวยได้อะ
ก็คุยกันไม่รู้เรื่องหม่อมฉันเลยผลักเธอไปโดนรถชน เพราะหม่อมฉันหูหูไม่ได้ยิน คุยกันไม่รู้เรื่องโมโหมากเลยผลักไป
มึงฆาตกรรมคนนะเพื่อน
แล้วชนแล้วหม่อมฉันเฮ้ยนึกขึ้นได้ว่าเราทำผิดเราหม่อมฉันไปฉุดขึ้นมาแล้วเธอก็สวยแบบนี้เลย
โอ้โห
รถชน
อืม
รถคันไหนนะจำกทได้ไหม
กทไม่ใช่ชนนะกทเป็นอ่างทอง
ไม่ใช่ชลบุรี
ไปไปไป
โอ้ฉันพามาหาพระเจ้าค่ะ
แน่จริงใช่ไหม
ใช่ใช่เลย
ห้ามโกหกนะ
ไม่โกหก
ถ้าอย่างนั้นเราขอคืน
ได้เลย
ถ้าเกิดว่าดำดงสวยขนาดเนี้ยเดี๋ยวเรายอมแต่งงานก็ได้เสียสละให้
ไปแล้วไปเฮ้ย ไปนะ
ไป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 เขาคู่กันอยู่แล้ว
พี่เอกต่อ
ปล่อย
อุ้ยพูดได้ด้วยเหรอจ๊ะ
อันแน่ ก็พูดได้สิหรือจะให้พี่พูดคำว่ารักปอย ว้ายตายแล้ว
อืม
ถามปอยคำหนึ่งถ้าเกิดวันนี้ศรรามกับพี่เดินมาหาปอยแล้วขอเบอร์ปอยปอยจะเลือกให้เบอร์ใครพ่อ
จ้ะ
อุ้ย
ปอยไม่ต้องพูดและถ้าเกิดวันนี้พี่กับศรรามเดินมาขอปอยแต่งงานปอยจะเลือกแต่งกับใครพ่อน้องปอยไม่ต้องพูดจำไว้นะน้องปอยนับตั้งแต่วันนี้ต้นไปน้องปอยจะไม่มีวันได้เห็นขาอ่อนพี่